ศูนย์พัฒนาการจัดสวัสดิการสังคมผู้สูงอายุจังหวัดสงขลา ร่วมกับมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ โดยสถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ และองค์การบริหารส่วนตำบลท่าข้าม อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา ขอเชิญผู้สูงอายุและผู้ที่สนใจ ร่วมรับชมรับฟังองค์ความรู้ โรงเรียนผู้สูงอายุทางอากาศ โดยสถานีวิทยุมก.กับการเรียนรู้เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิต และการจัดการเรียนรู้ตลอดชีวิตของผู้สูงอายุ สถานีวิทยุมก.ให้ความรู้เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิต
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมท่านผู้ฟังและนักเรียนโรงเรียนผู้สูงอายุทางอากาศภาคใต้จังหวัดสงขลาดิฉันนางสาวจตุพร จตุรวิทย์พยาบาลวิชาชีพชำนาญการหัวหน้ากลุ่มงานบำบัดและฟื้นฟูศูนย์บริบาลผู้สูงอายุองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลากลับมาพบกับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่สนใจเรียนรู้เกี่ยวกับผู้สูงอายุและมาพบกับนักเรียนโรงเรียนผู้สูงอายุทางอากาศจากองค์การบริหารส่วนตำบลท่าข้ามอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลากันอีกครั้งนะคะซึ่งในวันนี้ดิฉันจะมาพูดคุยกันในเรื่องของการใช้ยาอย่างถูกวิธีทั้งในเรื่องของความหมายและประเภทของยาและวิธีการใช้ยาอย่างถูกต้องและปลอดภัยค่ะ เรามาเริ่มกันที่ความหมายของยานะคะ ยาคือสารเคมีหรือสารอื่นๆที่ใช้ในการป้องกันและรักษาโรคยามีหลายชนิดแต่ยาทุกชนิดมีคุณอนันต์และก็มีโทษมหันต์ด้วยเช่นกันค่ะ ถ้าเราใช้ยาไม่ถูกต้องดังนั้นการใช้ยาทุกชนิดควรได้รับคำแนะนำจากแพทย์เภสัชกรพยาบาลและเจ้าหน้าที่สาธารณสุขทุกครั้งนะคะ รูปแบบของยาค่ะรูปแบบของยาแบ่งออกเป็น4กลุ่มกลุ่มที่1คือ กลุ่มที่เป็นของแข็งเช่นยาเม็ดยาแคปซูลยาผงนะคะ ส่วนรูปของของเหลวค่ะคือยาน้ำเชื่อมยาน้ำใส ยาสวนล้าง ยาน้ำแขวนตะกอนยาน้ำแขวนตะกอนเรารู้จักไหมคะยาที่เป็นน้ำแต่เป็นสีข้นๆเหนียวๆเขาเรียกว่ายาน้ำแขวนตะกอนแล้วก็โลชั่นนะคะ ส่วนที่3ค่ะประเภทที่3คือกึ่งของแข็งกึ่งของแข็งเช่นขี้ผึ้ง หรือครีมหรือเจล และรูปแบบที่4คือรูปแบบอื่นๆเช่นพวกกลุ่มของยาพ่น ยากัมมันตภาพรังสี ยากัมมันตภาพรังสีก็คือยาที่ใช้รักษาโรคมะเร็งนะคะ หรือยาที่เป็นยาธาตุต่างๆ คือกลืนธาตุกลืนแร่เพื่อรักษาโรคมะเร็งของต่อมไทรอยด์อันนี้นะคะเขาเรียกว่ายากัมมันตธาตุรังสี ส่วน การเรียกชื่อยาค่ะ ปัจจุบันยาทุกชนิดนะคะ มีชื่อยาด้วยกัน2ประเภทค่ะ การที่เราเรียกชื่อยานะคะ ก็คือ 1 ชื่อยาสามัญค่ะ ยาสามัญทางยาจะเป็นชื่อที่บอกว่าเป็นยาประเภทใด รักษาโรคอะไร ออกฤทธิ์ยังไง ผลข้างเคียง แต่เป็นชื่อที่ค่อนข้างยาวค่ะ จำยาก จึงไม่ค่อยนิยมใช้กันนะคะ แต่ในข้างขวดยา ฉลากยา ก็จะมีชื่อบอกชื่อยา ทางสามัญของยาไว้นะคะ ส่วนอีกแบบหนึ่งค่ะ ก็คือชื่อทางการค้าของยาค่ะ เป็นชื่อที่ผู้ผลิตหรือผู้ตัวแทนจำหน่ายยาเป็นผู้ตั้งขึ้นค่ะ อันนี้จะจำง่ายค่ะ เป็นคำสั้นๆ เป็นยาสั้นๆ แต่ก่อนที่เขาจะตั้งชื่อยาเขาก็ต้องขอขึ้นทะเบียนไว้กับกระทรวงสาธารณสุขนะคะ เพื่อให้ถูกต้อง ตามกฎระเบียบของกระทรวงสาธารณสุขค่ะ ต่อไปนะคะ เรื่องของยาค่ะ ยาเราก็ยังแบ่งออกเป็นยาภายในแล้วก็ยาภายนอกอีกนะคะ ยาภายในคืออะไรคะ ยาภายในได้แก่ ยาที่เราใช้รับประทานค่ะ หรือยาที่เราฉีดเข้าไปในกล้ามเนื้อ ฉีดเข้าไปในเส้นเลือด หรือ อย่างที่บอกอะค่ะ รูปแบบของยา ยาแข็ง ยาน้ำ ยาเม็ด ยาผงที่เรากินเข้าไปค่ะ เราเรียกว่ายาภายในนะคะ ส่วนยาภายนอกค่ะ ยาภายนอกก็จะเป็นยาที่ใช้ภายนอกร่างกาย ห้ามรับประทาน อาจจะเป็นยาแต้ม ยาป้าย ยาทา ยาเหน็บ ยาหยอด ยาพ่นนะคะ ซึ่งยาเหล่านี้มักจะใช้เป็นฉลากสีแดงค่ะ เพื่อเป็นการเตือนว่าเป็นยาที่เราไม่ควรนำไปรับประทานนะคะ ส่วนยาเสื่อมสภาพค่ะ เมื่อเรารู้จักเรื่องยาแล้ว เราก็ต้องมารู้จักกันว่าเราจะดูอย่างไรคะ ว่ายานั้นเสื่อมคุณภาพ ยานั้นไม่ควรที่จะนำมาใช้ในการรักษาโรค ยาเสื่อมสภาพคือการเปลี่ยนแปลงเสื่อมสภาพของยา ซึ่งมาจากหลายสาเหตุนะคะ เช่นอุณหภูมิ แสงแดด ความชื้น ความเป็นกรด เป็นด่าง ภาชนะที่ใช้บรรจุฉีกขาด ชำรุด ยาเหล่านี้ก็จะสังเกตได้ง่ายค่ะ มีวิธีการสังเกต แต่ก่อนที่เราจะมาเรียนรู้กันเรื่องของการสังเกตยาเสื่อมคุณภาพนะคะ มีเรื่องอยากจะเล่าให้ฟังค่ะว่า ปัจจัยที่ทำให้ยาเสื่อมคุณภาพ คือเรื่องของอุณหภูมิและแสงแดดค่ะ เวลาเยี่ยมบ้านคนไข้ เยี่ยมบ้านผู้สูงอายุบางครั้งที่เจอนะคะ ยาเหน็บไว้ที่ใต้ชายคาค่ะ หรือแขวนไว้ที่คือค่ะ แขวนเป็นถุงเรียงเลยค่ะ แล้วก็ผู้สูงอายุก็เอายาเหล่านั้นมากิน แล้วว่าทำไมยาก็กิน อาหารก็ควบคุม แต่ทำไมความดันเบาหวานไม่ลดสักที เพราะอะไรคะ เพราะเรากินยาที่เสื่อมคุณภาพไปค่ะ บางคนค่ะ ง่ายค่ะ คิดว่าตั้งที่ตรงไหนที่ให้เราหยิบยาได้สะดวก ตั้งบนหลังตู้เย็นค่ะ หลังตู้เย็นร้อนไหมคะ ร้อนค่ะ ทำให้ยาเสื่อมคุณภาพได้ง่าย ง่ายกว่านั้นอีกค่ะ วางไว้ข้างหม้อหุงข้าว เพราะว่ายาก่อนอาหารต้องกินก่อนกินข้าว ก็จะเอายาไปวางไว้ใกล้หม้อหุงข้าว ก็มีความร้อนค่ะ อุณหภูมิสูง ยาเหล่านั้นจากเป็นยาที่มีฤทธิ์ ก็จะกลายเป็นแป้งธรรมดา หรือเป็นยาหลอกที่กินเข้าไป แล้วไม่ได้เกิดประสิทธิภาพประสิทธิผลในการรักษาโรคนะคะ อันนี้คือการเก็บยานะคะ อย่าเก็บไว้บนหลังตู้เย็น เก็บไว้ข้างหม้อข้าว หรือเหน็บไว้บนชายคานะคะ ควรเก็บในที่ที่มิดชิดไม่มีแสงนะคะ ส่วนวิธีการสังเกตค่ะ การสังเกตว่ายานั้นเสื่อมคุณภาพหรือไม่ 1 ค่ะ ดูที่วันหมดอายุของยา ซึ่งการหมดอายุของยานั้นหมายความว่ายานั้นจะไม่มีประสิทธิภาพ ไม่มีประสิทธิผลต่อการรักษาโรคนะคะ ซึ่งวันหมดอายุส่วนใหญ่จะระบุไว้ที่ข้างขวดยา หรือข้างกล่องยา หรือบนแผงยา แต่มีข้อจำกัดค่ะ ตัวเล็กมาก บางครั้งแผงยาสีเงิน เขาปั๊มค่ะให้เป็นตัวนูน ผู้สูงอายุก็มองไม่เห็นค่ะ สิ่งเหล่านี้ต้องพึ่งพาค่ะ พึ่งพาลูกหลาน พึ่งพาผู้ดูแลนะคะ ในการดูว่ายานั้นหมดอายุหรือไม่นะคะ ซึ่งรูปแบบการเขียนวันหมดอายุของยา เขียนได้หลายแบบค่ะ แต่ส่วนใหญ่ค่ะ จะเขียนเป็นภาษาอังกฤษ ผู้สูงอายุบางท่านก็ดูไม่ออก แต่บางชนิดก็เขียนเป็นภาษาไทยนะคะ อย่างเช่นถ้าภาษาอังกฤษเขาก็จะเขียนว่า expire date นะคะ หรือมีคำว่ามีตัว x ตัว e ตัว x ตัว p แล้วก็ date นั่นก็หมายความว่าวันหมดอายุเหมือนกันนะคะ หรือ use before ก็แปลว่าควรใช้ก่อนวันที่จุดๆๆนะคะ อันนี้จะติดไว้ข้างกล่อง คำเหล่านี้จะอยู่ข้างหน้า แล้วก็วันเดือนปีจะตามข้างหลังนะคะ ยาทั่วไปมักจะหมดอายุใช้อายุการใช้งานนะคะ ไม่เกิน 5 ปี ถ้าหลังจาก 5 ปี บางยาบางชนิดค่ะ เขาไม่ได้เขียนวันหมดอายุ เขาเขียนแต่วันผลิต ก็ให้เรานับจากวันที่ผลิตยาไป 5 ปีนะคะ ว่ายานั้นน่าจะหมดอายุแล้วนะคะ อันที่2ค่ะ เรื่องของยาเปลี่ยนสี ยาเปลี่ยนสีจากยาที่มีสีเข้มอาจจะเปลี่ยนเป็นมีสีจาง หรือเป็นกระ ยาเป็นกระเป็นแบบไหนคะ คือสีถลอกค่ะ มีเป็นกระด่าง เป็นกระด่าง เป็นจุดด่างๆนะคะ อันนั้นคือยาเป็นกระ หรือเป็นจุด เป็นเชื้อราขึ้นนะคะ แล้วก็เปลี่ยนสีไปจากเดิมนะคะ จากสีชมพูเข้มก็เป็นสีชมพูจางๆ หรือเป็นสีแดงเข้มก็เป็นสีแดงจางๆนะคะ อันนั้นคือยาเปลี่ยนสี กลิ่นยาอาจจะเปลี่ยนได้ค่ะ อย่างเช่นในยาน้ำเชื่อมค่ะ ส่วนใหญ่ยาน้ำเชื่อมเขาใช้สำหรับเด็กจะมีกลิ่นหอม มีรสหวาน ไม่แนะนำให้ชิมยานะคะ แต่แนะนำให้ดมกลิ่นยาค่ะ ว่ากลิ่นของยาเปลี่ยนแปลงไป จากมีกลิ่นหอมหวาน อาจจะมีกลิ่นเปรี้ยวๆ เพราะว่ายาน้ำเชื่อม มันจะใส่น้ำตาล มันจะหอมใช่ไหมคะ แต่เมื่อมันเปลี่ยน มันบูด กลิ่นมันก็จะออกเหม็นเปรี้ยวๆไปนะคะ ส่วนยาอีกแบบหนึ่งค่ะ ที่บ่งบอกว่ายานั้นเสื่อมสภาพหรือยาหมดอายุนะคะ ก็คือยาไม่ละลายน้ำแล้วค่ะ เช่น ยาที่อยู่ในแคปซูลค่ะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นยาปฏิชีวนะ หรือที่เราเรียกกันง่ายๆว่า ยาแก้อักเสบหรือยาฆ่าเชื้อ ส่วนใหญ่ยาเหล่านี้จะมีรสขมค่ะ เขาก็เลยต้องทำในรูปของแคปซูล ใส่เข้าไปในแคปซูลที่เคลือบ นะคะ เพื่อลดความขม ถ้าเราแกะยาออกมาจากแคปซูลก็จะเจอเป็นยาผงค่ะ ถ้ายาที่ไม่เสื่อมคุณภาพเมื่อเราแกะออกมาแล้วนำไปละลายน้ำ สมมุติว่าผู้สูงอายุไม่สามารถกลืนยาแคปซูลได้ แต่ผู้สูงอายุสามารถทนรสขมได้ เราสามารถแกะเอายาในแคปซูลนั้นมาละลายน้ำให้ผู้สูงอายุรับประทานได้ แต่ถ้าเอายาผงในแคปซูลมาละลายน้ำและไม่ละลาย หมายความว่ายาอันนั้นเสื่อมสภาพหรือยาหมดอายุนะคะ ถึงแม้เรากินไปก็จะไม่มีประสิทธิภาพในการฆ่าเชื้อหรือในการรักษาใดๆเลยนะคะ ยาเปลี่ยนสภาพค่ะ เม็ดยาอาจจะบวม แตก มีรอยร้าว ขึ้นรา อาจจะเป็นหยดน้ำ เราจะเห็นว่ามันมีความชื้น มีรอยหยดน้ำเกาะอยู่ตรงบริเวณเม็ดยา หรือเป็นคราบเป็นฝ้า อยู่บนภาชนะบรรจุภัณฑ์ที่ใส่ยานะคะ อันนี้คือยาเสื่อมคุณภาพ ต่อไปค่ะ เรื่องของหลักการใช้ยาสำหรับผู้สูงอายุนะคะ อันนี้จำเป็นมากเลยค่ะสำหรับผู้สูงอายุ คือใช้ยาเมื่อจำเป็นเท่านั้นนะคะ โรคบางโรคไม่จำเป็นจะต้องใช้ยาในการรักษา อย่างเช่นเคยยกตัวอย่างไว้ว่าโรคแผลในช่องปากบางครั้งกังวลค่ะ ว่าเมื่อมีแผลในช่องปากต้องไปซื้อยาแก้อักเสบกิน หรือต้องไปซื้อยามาทา โรคในช่องปากอย่างที่บอกค่ะไม่จำเป็นต้องใช้ยารักษาความสะอาดในช่องปากภายใน7วันแผลในช่องปากก็จะหายเราควรใช้ยาเท่าที่จำเป็นเท่านั้นนะคะ ต่อมาค่ะผู้สูงอายุ ที่จำเป็นต้องใช้ยา ควรได้รับคำแนะนำจากแพทย์เภสัชกรพยาบาลหรือเจ้าหน้าที่สาธารณสุขก่อนทุกครั้งนะคะก่อนที่จะใช้ยาห้ามซื้อยาหรือใช้ยาโดยพละการห้ามซื้อยาชุดห้ามซื้อยาเร่ห้ามซื้อจากหนังขายยานะคะ ก่อนใช้ยาทุกครั้งค่ะผู้สูงอายุควรคำนึงถึงหลัก5ถูกค่ะเคยได้ยินไหมคะหลัก5ถูกสำหรับการใช้ยาว่ามีอะไรบ้าง เรามาดูกันนะคะว่า5ถูกไม่ใช่ราคาถูกนะคะแต่เป็นหลัก5ถูกสำหรับการใช้ยา อันที่1ค่ะในเรื่องของถูกโรคค่ะ ก็คือก่อนรับประทานยาทุกครั้งผู้ป่วยต้องได้รับการตรวจค่ะผู้สูงอายุควรได้รับการตรวจและบอกกับผู้ที่รักษาแพทย์เภสัชพยาบาลหรือเจ้าหน้าที่สาธารณสุขควรบอกให้ได้ค่ะควรได้รับการวินิจฉัยว่าตัวเองมีอาการอย่างไรป่วยด้วยโรคอะไรนะคะ บอกให้ถูกบอกให้ชัดเจนจะได้รับยาที่ถูกกับโรคนะคะอันนี้ ไม่ใช่บอกว่าปวดหัว กินยาพาราแล้วหายปวดแต่พอปวดท้องกินยาพาราแล้วไม่หายปวดยาแก้ปวดพารากับยาแก้ปวดท้องบางครั้งอาจจะใช้ยาคนละตัวกันนะคะเพราะกลไกการทำงานของยาการออกฤทธิ์ของยาแตกต่างกันจึงมีความจำเป็นค่ะที่ผู้สูงอายุจำเป็นจะต้องบอกอาการให้ชัดเจนกับผู้ตรวจนะคะ ส่วนที่2ค่ะถูกที่2คือถูกคน บุคคลแต่ละคนมีการตอบสนองต่อยาที่แตกต่างกันนะคะ ขึ้นอยู่กับว่าอายุน้ำหนักเพศแล้วก็กรรมพันธุ์สภาวะร่างกายอาชีพ จึงควรที่จะให้ยาตามเฉพาะคนนั้นๆค่ะถูกคนหมายความว่าไม่ได้หมายความว่าถ้าสมมุติว่าคนที่มีโรคเดียวกันและจำเป็นจะต้องใช้ยาชนิดเดียวกัน ไม่ใช่นะคะ บางคนเขามีอาการ ปวดท้อง แต่เขาได้ยาคนละตัวบางครั้งเอาง่ายๆเลยค่ะคนที่เป็นโรคความดันโลหิตสูงคนสองคนรับยาความดันโลหิตสูงต่างชนิดกันค่ะ บางคนได้รับยา5มิลลิกรัมบางคนได้รับยา10มิลลิกรัมทำไมคะถึงปริมาณยาไม่เท่ากัน1ค่ะ อาการของโรคแตกต่างกันระดับความดันแตกต่างกัน น้ำหนักแตกต่างกันโรคแทรกซ้อนโรคร่วมที่เป็นแตกต่างกันบางคนเป็นเบาหวานร่วมด้วยเป็นหัวใจร่วมด้วย ยาที่ให้จึงเป็นคนละตัวเราไม่สามารถแบ่งยาหรือยืมยากันกินได้นะคะ อันนี้เป็นความสำคัญมากค่ะสำหรับการรักษา ห้ามไปแบ่งยาให้เพื่อนเราไม่กินแล้วอันนี้เรารู้สึกว่าเราหายแล้วเพื่อนเป็นความดันเหมือนเราเอายาเราไปกิน เราไม่กินแล้วเอาช่วยเอายาไปกินหน่อยอย่าให้ยามันเหลืออยู่เสียดายอันนี้ไม่ได้นะคะถ้าเราไม่รับประทานยาแล้วเอาไปทิ้งหรือเอาไปคืนที่โรงพยาบาลเพื่อสามารถที่จะเอาไปใช้กับคนไข้คนอื่นๆได้อีกนะคะ ส่วนถูกที่3ค่ะ ถูกเวลาการรับประทานยาให้ถูกช่วงเวลามีความสำคัญนะคะเพราะจะเพิ่มประสิทธิภาพ ของการรักษาค่ะ เพื่อให้ปริมาณของยาอยู่ในกระแสเลือดนะคะอย่างพอเหมาะอย่างต่อเนื่องโดยจากยาไม่เกิดพิษนะคะบางคนค่ะกินยาผิดช่วงเวลา ยาไม่สามารถออกฤทธิ์ได้ อาจจะเกิด ทำให้เป็นโทษมากกว่าเป็นคุณประโยชน์นะคะ บางคน อาจจะรับประทานยามากเกินไปหรือน้อยเกินไปก็จะไม่มีผลต่อการรักษานะคะประสิทธิภาพจากการรักษาก็จะไม่เกิด ถูกเวลานั้นหมายความว่าอย่างไรบางคนค่ะขอยกตัวอย่างนะคะคนไข้ที่เป็นเบาหวานบางคนค่ะจะมียาก่อนอาหารอยู่1ชนิดค่ะกินแล้วบางครั้งบอกว่าไม่กินแล้วเมายาแพ้ยาจริงๆไม่ใช่ค่ะเพราะเรากินยาผิดเวลายาเบาหวานมีอยู่1ชนิดเราควรรับประทานก่อนอาหาร ก็มีช่วงเวลาค่ะว่าก่อนอาหารกี่นาทีบางคนกินยาเสร็จแล้ว ทำงานไปเลยค่ะอีก2ชั่วโมงถึงจะมากินข้าว เลยทำให้ยามันออกฤทธิ์ พอยาออกฤทธิ์เสร็จเรามีอาการเวียนหัวคลื่นไส้อาเจียนเลยคิดว่าตัวเองแพ้ยาไม่กินแล้วค่ะยาทิ้งแล้วยานั้นหมอให้ยาผิดให้ยาไม่ถูกแต่จริงๆไม่ใช่ค่ะเพราะเรากินยาไม่ถูกเวลานะคะเรามาดูกันค่ะว่าการกินยาให้ถูกเวลากินอย่างไร ยาก่อนอาหารนะคะยาก่อนอาหารควรรับประทานก่อนอาหารครึ่ง ถึง1ชั่วโมงเพราะว่าอาหารอาจจะทำให้ไปลดการดูดซึมของยาค่ะหรือไปยับยั้งการออกฤทธิ์ของยาให้ประสิทธิภาพของยาลดน้อยลง แต่ถ้าเราลืมกินยาก่อนอาหารนะคะ เราควรจะกินหลังจากที่พ้นช่วงเวลาอาหารไปแล้วอย่างน้อย2ชั่วโมงค่ะคือกินในช่วงที่ท้องว่างนะคะไม่มีอาหาร นะคะอันนี้คือยาก่อนอาหาร ส่วนยาหลังอาหารค่ะยาหลังอาหารควรรับประทานอาหาร ไปแล้วนะคะอย่างน้อย15นาทีนะคะแล้วก็ควรกินยาตามไปเพื่ออะไรคะเพื่อให้ยาดูดซึมเข้ากระแสเลือดร่วมกับการหลั่งน้ำย่อยจากลำไส้เล็กเพื่อไปเพิ่มประสิทธิภาพการดูดซึมยาเข้าสู่กระแสเลือดนะคะอันนี้ยาหลังอาหาร ส่วนยาก่อนนอนค่ะยาก่อนนอนควรรับประทานหลังอาหารมื้อเย็นทันทีหรือไม่ก็ต่ำกว่า มื้อเย็นไป4ชั่วโมงหรือว่าก่อนที่จะเข้านอนนะคะก็คือว่าต้องการให้ท้องว่างค่ะยาก่อนอาหารยาขอโทษค่ะยาก่อนนอนคือต้องการให้ท้องว่างแล้วก็เราถึงจะรับประทานถ้าเรากลัวว่าเราจะลืมกินยาลดไขมันบางตัวค่ะ จะทำให้มีอาการวิงเวียนศีรษะคลื่นไส้อาเจียนบางคนค่ะถ้าไปกินก่อนนอนเลยคือหลังมื้ออาหารไปแล้ว4ชั่วโมงจะทำให้มีอาการวิงเวียนศีรษะคลื่นไส้อาเจียน ยากลุ่มนี้อาจจะกินหลังจากรับประทานอาหารมื้อเย็นได้เลยทันทีนะคะ อันนี้คือยาก่อนนอนค่ะ ส่วนถูกที่4นะคะเรากลับมาที่ถูกที่4ค่ะเรารู้จัก5ถูกไปแล้วนะเรารู้จักเรื่องของการกินยาถูกเวลาไปแล้วตอนนี้เรากลับมาที่ถูกที่4นะคะก็คือถูกวิธีค่ะ เช่นวิธีการรับประทานยา อาจจะเป็นเรื่องของยากินยาฉีดยาทายาหยอดยาเหน็บ อันนี้คือต้องให้ถูกนะคะไม่ใช่เราเอายากินมาเป็นยาทาบางคนค่ะ เป็นความชาญฉลาดของคนค่ะ เอายาปฏิชีวนะบางตัวเคยเห็นในหมู่บ้านเวลาเยี่ยมบ้านเอายาปฏิชีวนะบางตัวมาละลายน้ำค่ะแล้วก็เอาไปทาแผล นะคะผู้สูงอายุบางท่านอาจจะเคยว่าทำได้นะจริงๆแล้วมันไม่ใช่นะคะมันไม่ถูกวิธีค่ะแต่ฤทธิ์ของยาคือการรักษาการอักเสบค่ะถ้าเราจะให้แผลนั้นหายเราก็ควรกินยานั้นค่ะเราไม่ควรเอายานั้นมาบดแล้วก็ละลายน้ำแล้วก็เอามาทานะคะบางครั้งยาทาเหมือนกันค่ะ แต่ก่อนค่ะมียาหยอดตาชนิดหนึ่งค่ะ บางคนนะคะเอายาหยอดตาแล้วก็เอามาป้ายตาก็ได้หยอดตาก็ได้อันนั้นเป็นครีมขี้ผึ้งนะคะครีมขี้ผึ้งเขาบอกว่าให้ป้ายตาอย่างเดียวห้ามหยอดเข้าไปข้างในนะคะส่วนยาทาชนิดหนึ่งค่ะยาที่เป็นสีม่วงอะค่ะเขาบอกว่าให้เอาทาปากใช่ไหมคะ แต่ความฉลาดของเราอีกเหมือนกันค่ะเอาไปทาแผล น้ำกัดเท้า เคยเห็นไหมคะเอายาสีม่วงไปทาแผลน้ำกัดเท้านะคะหรือว่าเอาไปทาง่ามนิ้วเท้าวัวอันนั้นนะคะ รักษาโรคปากเท้าเปื่อยได้อันนั้นคือความชาญฉลาดแต่จริงๆไม่ใช่นะคะเราต้องใช้อย่างถูกวิธีนะคะก็คือ ถ้าเขาให้ทาปากเราก็เอาทาปากนะคะถ้าหมอบอกว่าให้หยอดหูก็หยอดหูอย่าเอายาหยอดตาไปหยอดหูอย่าเอายาหยอดหูไปหยอดตานะคะอันนี้จะเป็นอันตรายการเอายาหยอดตาไปหยอดหูยังไม่อันตรายเท่ากับการเอายาหยอดหูไปหยอดตานะคะไม่เช่นนั้นจะทำให้ตาบอดได้นะคะ ส่วนที่5ค่ะคือถูกขนาดแล้วก็ถูกจำนวนค่ะ อันนี้จะส่งผลให้เกิดประสิทธิภาพของการรักษาได้อย่างดีนะคะเพราะยาที่ใช้รักษาโรคจะต้องไม่มากหรือไม่น้อยจนเกินไปค่ะบางคนค่ะมาบอกว่าหมอขอยาแก้ปวดหน่อยพอให้ยาพารา1เม็ดโวยวายทันทีเลยค่ะ ไม่ใช่ผมต้องกิน2เม็ดกิน1เม็ดไม่หาย ไม่ถูกต้องนะคะอย่างนั้นการที่เราจะจ่ายยาเราดูแล้วค่ะว่าน้ำหนักตัวคุณเท่าไหร่อายุคุณเท่าไหร่ยาพาราบางครั้งไม่จำเป็นต้องกิน2เม็ดบางคนต้องกินเม็ดเดียวไม่เช่นนั้นเราจะแยกยาว่ายาเด็กยาผู้ใหญ่เพราะมิลลิกรัมยาขนาดยาต่างกันนะคะบางคน เก่งอีกค่ะเอายามาเทียบกัน2คนยาเหมือนกันเลยค่ะแต่ทำไมหมอกินยาจ่ายยาให้กินไม่เท่ากัน สงสัยหมอจ่ายยาผิดแน่เลย จาก2เม็ดเรามากินเม็ดเดียวดีกว่าค่ะเพราะว่าเพื่อนข้างบ้านเรากินแค่เม็ดเดียวหมอคงจ่ายยาเราผิดให้เรากิน2เม็ดไม่ใช่นะคะเราต้องกินตามที่แพทย์หรือเภสัชหรือพยาบาล จ่ายยามาให้เรานะคะเพราะเขาคำนวณแล้วค่ะ มีความชันฉลาดของคนอีกค่ะหรือเป็นความวิตกกังวลก็ไม่แน่ใจนะคะอันนี้ บางคนบอกว่าหมอให้ยาความดันมาให้ยาเบาหวานมาค่ะไม่กินค่ะ เพราะอะไรคะเพราะเดี๋ยวกลัวไตวายนะคะ กลัวไตวายเพราะกินยามากแล้วกลัวไตวายแต่จริงๆไม่ใช่นะคะอยากจะบอกผู้สูงอายุค่ะว่าการที่ทำให้เกิดโรคไตวายเกิดจากการที่เราไม่สามารถควบคุมโรคได้ไม่ใช่เกิดจากการที่เรากินยามากแต่ยาที่หมอให้หมอเขาคำนวณมาแล้วค่ะให้กินยาตามที่แพทย์สั่งนะคะว่าควรกินยาอย่างไรนะคะให้ถูกขนาดนะคะ2เม็ดก็คือ2เม็ดเม็ดครึ่งก็คือเม็ดครึ่งนะคะ อย่าไปลดหรือเพิ่มขนาดยาเองหมอให้1เม็ดกินแล้วไม่หายไปกินเพิ่ม2เม็ดอาจจะเป็นอันตรายต่อตับและไตของผู้สูงอายุเองได้นะคะ ต่อไปค่ะผู้สูงอายุนะคะจะต้องสังเกตค่ะว่าอาการข้างเคียงหรืออาการแพ้ยาที่เกิดขึ้นนะคะต้องคอยสังเกตจะบอกว่าอาการแพ้ยากับอาการข้างเคียงของยาแตกต่างกันนะคะอาการข้างเคียงของยาคือ อาจจะเกิดขึ้นได้กับทุกคนถ้าสมมุติกินยา1ชนิดค่ะเหมือนที่บอกค่ะว่าบางคนยาลดไขมันค่ะฤทธิ์ของยาลดไขมันอาจจะทำให้เกิดวิงเวียนศีรษะคลื่นไส้อาเจียนบางคนอาจจะปวดกล้ามเนื้อปวดน่องอันนั้นสามารถเกิดขึ้นได้นะคะแต่ เกิดขึ้นมากหรือเกิดขึ้นน้อยอยู่แต่ละบุคคลอันนั้นเราไม่เรียกว่าอาการแพ้ยานะคะเขาเรียกว่าผลข้างเคียงจากการใช้ยาอันนั้นควรบอกแพทย์นะคะแพทย์สามารถปรับเปลี่ยนยาหรือปรับลดขนาดยาลงได้เพื่อลดอาการข้างเคียงแต่อาการแพ้ยาค่ะอาการแพ้ยาก็คือมีผื่นขึ้นนะคะมีผื่นแดงขึ้นมีอาการไข้หรือ ปากบวม ตาบวม หรือช็อก อันนั้นคืออาการแพ้ยานะคะ ส่วนอาการแพ้ยา อาการไม่พึงประสงค์จากยา หมอเขาจะแนะนำ พยาบาลจะแนะนำ เภสัชจะแนะนำ หรืออยู่ที่ฉลากกำกับยานะคะ ควรศึกษาจากฉลากกำกับยาเพิ่มเติม ต่อมาค่ะ ผู้สูงอายุไม่ควรใช้ยาชนิดใดชนิดหนึ่ง ติดต่อกันเป็นระยะเวลายาวนานนะคะ ยกเว้นยาของโรคเรื้อรัง ยาของโรคเรื้อรังคือยาโรคความดัน เบาหวาน หัวใจ ไต ไขมัน อันนี้นะคะ หมอจะเป็นผู้พิจารณาว่าควรหยุดยาหรือควรใช้ยาต่อนะคะ ไม่ควรใช้ยาติดต่อกันระยะนานๆ ในกรณีที่เป็นยาปฏิชีวนะนะคะ หรือยาแก้ปวดอื่นๆ หรือยานอนหลับนะคะ ซึ่งอันนี้จะเป็นโทษมากกว่าเป็นประโยชน์นะคะ แล้วก็ควรหลีกเลี่ยงการใช้ยาหลายๆชนิดในเวลาเดียวกันด้วยค่ะ บางคนค่ะเขาเรียกว่า shopping around the world ค่ะ ไปหาหมอหนึ่งคนแล้วไม่หายค่ะ ไม่ดีไปหาหมออีกคนนึง แล้วก็เอายาหมออีกคนนึงมากิน ไม่เป็นไรค่ะ ถ้าไม่เอายาสองหมอมากินรวมกัน เพราะบางครั้งยาที่หน้าฉลากก็จะไม่ได้ระบุนะคะว่าอันนี้เป็นยาแก้อะไร เราไม่ควรใช้ยาหลายๆชนิดรวมกันนะคะ และยาบางชนิดค่ะ ควรหลีกเลี่ยงผู้สูงอายุควรหลีกเลี่ยงยาที่มีเม็ดใหญ่จนเกินไปนะคะ เพราะจะทำให้กลืนลำบากค่ะ ควรจะแบ่งยานะคะ ให้มีขนาดเล็กลงเพื่อสะดวกในการกลืน หรือนำไปละลายน้ำ ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับว่าเขาระบุหรือเปล่าว่ายาอันนั้นห้ามแบ่งหรือห้ามละลายน้ำนะคะ ควรดูข้างซองนะคะ แล้วก็ดูบรรจุภัณฑ์ค่ะ บรรจุภัณฑ์ที่กำกับยานะคะ ดูให้ปิดให้สนิทนะคะ ส่วนยาค่ะ ยาอาจจะมีพวกยาอมใต้ลิ้นนะคะ ที่ใช้รักษาโรคอาการโรคเจ็บหน้าอก อาการเจ็บ โรคของหัวใจ อันนี้ค่ะ ควรเก็บยาไว้ใกล้มือหรือใกล้หัวเตียงนะคะ เพื่อที่จะสะดวกในการหยิบใช้ในการรักษา แต่ยาอื่นๆ เราไม่ควรนำมาเก็บไว้บริเวณหัวเตียงนะคะ เผื่อว่าเราหยิบยาผิดนะคะ เวลาเราเจ็บหน้าอกเดี๋ยวเราไปหยิบยาผิด เราควรแยกยาออกให้ชัดเจนนะคะ แล้วก็เราไม่ควรแบ่งยาออกจาก ซองยาหรือแผงยาแล้วเอาไปรวมกันหลายๆชนิด เพราะยาบางชนิดต้องใส่ในซองที่กันแสงหรือกล่องที่กันแสงนะคะ ผู้สูงอายุบางคนมักจะบอกว่าไม่เป็นไรจำได้หมดแล้วว่ายาไหนกินแบบไหน เราไม่ได้ห่วงค่ะว่าจำยาได้หรือจำยาไม่ได้ แต่เราห่วงว่ายานั้นจะเสื่อมคุณภาพหรือไม่ หรือผู้ที่มาดูแลท่านจะไม่รู้ว่า ยาชนิดไหนอยู่ในซองไหนอาจจะหยิบยาให้กับท่านผิดได้นะคะ แล้วก็ที่สำคัญค่ะ เหมือนที่พูดไปข้างต้น ห้ามใช้ยาของผู้อื่น ห้ามยืมยากัน ห้ามใจดี เอายาฉันไปให้เธอ เอายาเธอมาฉันกินก่อนนะคะ อันนี้แล้วก็ห้ามเก็บยาไว้ที่อับชื้น หรือที่มีแสงแดด มีอุณหภูมิสูงมากจนเกินไปนะคะ สิ่งที่สำคัญที่อยากจะฝากไว้สำหรับเรื่องยาในวันนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ก็เป็นเรื่องของการใช้ยาให้ถูกวิธี ซึ่งวันนี้นะคะ เราก็ได้รู้กันไปแล้วค่ะว่า ในเรื่องของความหมายของยา ประเภทของยา วิธีการใช้ยาอย่างถูกวิธี และใช้ยาอย่างไรให้ปลอดภัยนะคะ หวังเป็นอย่างยิ่งค่ะว่าจะเป็นประโยชน์ต่อนักเรียนโรงเรียนผู้สูงอายุ และผู้ที่สนใจทุกท่าน เมื่อรับชมรับฟังแล้วสามารถที่จะนำไปปรับประยุกต์ใช้กับชีวิตประจำวันได้ และในวันนี้เวลาหมดลงแล้วค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟัง พบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีค่ะ
ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังสามารถติดตามรับชมรับฟังองค์ความรู้ โรงเรียนผู้สูงอายุทางอากาศได้ ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ทั้ง 4 ภูมิภาค มก.บางเขน AM 1107 กิโลเฮิรตซ์ รับชมรับฟังผ่านทางเว็บไซต์ www.radio.ku.ac.th มก.เชียงใหม่ AM 612 กิโลเฮิรตซ์ รับชมรับฟังผ่านทางเว็บไซต์ www.kerpas612.com มก.ขอนแก่น AM 1314 กิโลเฮิรตซ์ รับชมรับฟังผ่านทางเว็บไซต์ www.kerpas1314.com มก.สงขลา AM 1269 กิโลเฮิรตซ์ รับชมรับฟังผ่านทางเว็บไซต์ www.kerpas1269.com และช่อง YouTube KU Radio Thailand อย่าลืมเรามีนัดกันนะคะ